กิจประเสริฐสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามีสินค้าตัวใหม่ที่จะมาแนะนำนะคะ คือหลังจากที่ว่าลูกค้าใช้รถไปสักระยะหนึ่งแล้วก็คือประมาณ 15,000 โลนะคะ เราก็มีสินค้าตัวนี้ที่จะมาแนะนำสินค้าตัวนี้คืออะไร ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำยาที่ใช้ล้างเครื่องยนต์นะคะ เรามาดูว่าตัวนี้เนี่ยนะคะ เราสามารถก็คือมาที่ร้านมาถ่ายน้ำมันเครื่อง แล้วให้ที่ร้านเนี่ยล้างเครื่องให้ หรือลูกค้าสามารถซื้อกลับไปทำเองที่บ้านได้ เรามาดูขั้นตอนการล้างเครื่องยนต์รถมอเตอร์ไซค์กันนะคะ ขั้นแรก พอครบกำหนดถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ ในโอกาสนี้เราก็จะล้างเครื่องยนต์รถมอเตอร์ไซค์ไปด้วย โดยเราถ่ายน้ำมันเครื่องเก่า ออกให้หมดนะคะ หลังจากนั้นขันน็อตปิดก่อนนะคะ ก็ เท น้ำยาล้างเครื่องยนต์ตัวนี้เข้าไปในเครื่องนะคะ ก็ใช้จำนวนเท่ากับ น้ำมันเครื่องที่เราถ่ายนะคะ แต่ตัวนี้จะเป็นน้ำยาล้างเครื่องยนต์รถจักรยานยนต์ หลังจากใส่เข้าไปแล้วให้สตาร์ท เครื่องทิ้งเอาไว้นะคะ สตาร์ทเครื่องทิ้งเอาไว้ โดยไม่บิดเร่งเครื่องยนต์นะคะ สตาร์ททิ้งเอาไว้นาน 5 นาที โดยไม่บิดเร่งเครื่องยนต์ พอครบ 5 นาทีแล้ว เราก็ถ่ายเอาน้ำยาล้างเครื่องยนต์ออก รอจนน้ำยาไหลออกจากเครื่องยนต์จนหมดนะคะ พอเราดูว่า น้ำยาล้างเครื่องยนต์ไหลออกจนหมดแล้ว เราก็ ปิดนะคะ ไขปิด แต่ต้องระวังนิดนึงนะคะว่าอย่าไขแน่นจนเกินไปนะคะ เอาแค่พอตึงมือ หลังจากนั้นเราก็เอาน้ำมันเครื่องใส่ ตามที่ว่าจำนวนรถรุ่นของเราที่ใช้งานนะคะ ถามว่าข้อดีของการล้าง เครื่องยนต์ดียังไงนะคะ ตรงจุดนี้จะทำให้การทำงานของเครื่องยนต์ดีขึ้น แล้วก็เครื่องยนต์ยืดอายุการทำงานนะคะสำหรับประเทศเราซึ่งเป็นเมืองร้อนฝุ่นเยอะ ก็ขอแนะนำสินค้าตัวนี้เลยนะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของ Honda เป็นน้ำยาล้างเครื่องยนต์รถจักรยานยนต์นะคะ ระยะทางที่เราจะล้างเครื่องยนต์ก็ประมาณ 15,000 โลขึ้นไปนะคะ ตัวนี้ราคากระป๋องละ 100 บาทนะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์สินค้าตัวใหม่ของ Honda เรา ลูกค้าที่สนใจก็สามารถมาให้ทางช่างเราบริการให้นะคะ หรือลูกค้าจะซื้อไปถ่ายไปทำเองที่บ้านได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมคิดถึงรถ คิดถึงเรา คิดถึงกิจประเสริฐนะคะ สวัสดีค่ะ